ก่อนอื่นขอเสียงกับนางฟ้าด้วยครับผม
ทำไมน่ารักขนาดนั้น เราควรจะจบป่ะเพื่อน ไม่งั้นจะเที่ยงคืนแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวเราคุยคุยกันหน่อยสิก่อนสิคุยก่อนคุยก่อน
เอาคุย อะไรเออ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 คุยคุยคุย
น้องเขาน่ารักมากนะคะ
ครับ
ครับผม
อ่านะคะ
ครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้น้องโตโน่
ครับผม
อุ้ย
กับน้องเดียวหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแจกทิชชู่ก่อนเดี๋ยวแจกทิชชู่กันก่อนค่ะ
ครับครับครับ ครับอ่ะเอาไปเช็ดเองไปเช็ดเช็ดไป
<laughs> เช็ดให้ไหมคะ
อ่าเออ
เออช่วยเช็ดเหงื่อแล้วเอาทิชชู่มาให้ผมได้ผมจะเก็บไว้
โอ้โห เดี๋ยวกันนะ จริงๆแล้วมีแต่คนจะเอาเหงื่อของน้องดิวกับน้องโตโน่นะ
แล้วครับ
เห็นไหม
อะไร
อันนี้ผมพูดจริงนะผมผมขอหน่อยครับผมเช็ดเหงื่อพวกคุณแล้วก็เอาส่งมาให้ผมหน่อย
คุณจะไปทำคุณใสเหรอ ผมลักษณะแบบเหมือนเอาไปทำยาเสน่ห์หรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ คุณลองนึกดูคุณลองนึกดูเราจะอยู่วงการนี้ได้อีกกี่ปี
อ่าอ่า ครับ เออผมจะอยู่จนตายอ่ะเออจริง
ผม
ผมผมไม่ไปหรอกผมไม่ไปไหน
ผมชอบมานานแล้ว Angry Bird เนี่ย
Angry Bird
ผมดูดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะ Angry Bird เนี่ย
เดี๋ยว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 เพื่อนมันมันเป็นแค่เกมไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเป็นแค่เกมไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เออ มันเป็นเกมอย่างเดียวเกมยิง เออ
ก็พี่ชายของ Angry Bird ไง
เออคุณคุณสับสนระหว่าง Angry Bird กับโปเกมอนเปล่าเออ
โปเกมอนผมไม่ทันผมทันโดเรมอนครับ
โปเกมอนมันหลังนะเว้ยเออ
ครับผมครับครับ
ครับผมพิธีกรครับพิธีกรครับเชิญตรงกลางครับผม
ครับผม
ค่ะ
เออรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาวันนี้ฮะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเหมือนกันนะคะที่ได้เจอไม่ใช่นะคะเออนะคะน่ารักมากๆเลยสองคนนี้
อ่า เออ ครับ ครับผม
จะจะบอกเลยนะว่านะคะพี่มาอยู่บนนี้ต้องมีสาวๆข้างล่างอิจฉาพี่อย่างแน่นอน
ครับ ครับ
เออมีอิจฉาเพียบเลยได้ใกล้ชิดขนาดนี้เออไม่อยากใกล้ชิดมากกลัวไม่ได้กลับบ้าน
อ่า โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรดีเลย
<laughs> นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรคะแหมขนาดนั้นนะคะ
อ่า ครับ
ทำไมน่ารักขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ ทำไมน่ารักขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าทั้งเสียงทั้งท่านี่ไม่เหมือนกันเลยนะเออ
เราคนละคนกันเราเป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันนะคะอ่ะมีของแจกอีกแล้วมีของให้อีกแล้วนะคะ
ถึงผมจะไม่หล่อแต่ผมน่ารักนะครับผม
อ่าน่ารักค่ะเอาใจไปเลยไหม
เออถึงผมจะหล่อไม่มากน่ารักไม่มากท่ายากผมเยอะครับ
ค่ะ
เอาไงวะ เอาไงวะเนี่ย
ไม่เราแบบตีลังกาได้อะไรอย่างงี้เพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันค่ะนะคะเพราะว่าเอาทั้งสองคนเลยไม่ใช่
เปล่าหรอกครับคือหัวใจผมเต็มแล้วมีเต็มไปด้วยแฟนคลับนะครับผม
โอ้โห
เอ่อ ของหัวใจผมไม่เต็มแต่พร้อมแบ่งได้เสมอครับ
อารมณ์ขนาดนี้ถึงว่าแฟนคลับนี่รักตายเลยนะคะมากันเพียบแบบนี้เลยเป็นไงวันนี้สนุกกันไหมคะ
มากมากมาก
ครับมวนมวนคักลายครับผม
อ่า
มวนมวนเติบเลยครับผม
วัน
มวนมวนข้าง It's a very funny yeah It's like a like a whole is the style
Yeah, yeah. Thank you, teacher.
uh, yeah
See you again tomorrow. Yeah, sit down. Yeah.
Bye bye sit down please.
ด้วย
ครับผม เอาละลงแสดงตลกพอแล้วเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
เออนะนะคะมุกเยอะเหลือเกินนะคะอ่ะนะคะก็มานะคะถามอะไรกันนิดนึงละกันวันนี้นะคะก็มานะคะสร้างสีสันนะคะให้นะคะทุกท่านเลยที่อยู่ที่วงสว่างทาวน์เซ็นเตอร์แห่งนี้นะคะสนุกไหมคะ
ครับ
สนุกไหมคะชอบไหมคะชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวแจกรูปก่อน
แจกรูปอ๋อแจกรูปแจกรูป
อ่ะอันนี้มีโตโน่กับดิวค่ะ
เอาโตโน่กับดิวครับ
เดี๋ยวเขาบอกว่าก่อนอื่นก่อนที่จะถามอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแจกรูปก่อน
โอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับ
แจกไปเลย
อ่าเออเออจ้าจ้า
เดี๋ยวก่อนเหลือเหลือรูปน้องดิว ระวังค่ะนะคะ แต่ว่าสำหรับใครไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเอออย่าแย่งกันใจเย็นๆพออ่ะระวังเดี๋ยวขาดค่ะเดี๋ยวขาดนะคะ
เออเออ
เดี๋ยวขาด
ไม่ไม่ไม่ได้แค่ระวังขาด โอ้ยเดี๋ยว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 
นี่เขามีเขามีแบบว่าโชว์ด้วยนะคะหนังสือพิเศษ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับผม เดอะสตาร์ของเราเนี่ยก็เริ่มเอ่อถอดเสื้อผ้าไปทีละคนทีละคนทีละคน
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่มีเพียบเลยนะเนี่ยซื้อกันมาเพียบเลยมีเซ็นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ
เออ ใช่มีเซนมีเซนด้วย ได้
สัมภาษณ์นิดนึงนะคะใช่ค่ะพอดีว่านะคะมีนะคะน้องใส่เสื้อสีส้มค่ะเด็กผู้ชายนะคะพลัดหลงกับแม่นะคะถ้าแม่กำลังตามหาอยู่มารับได้ตรงเครื่องเสียงนะคะไม่รู้ว่าไปหรือยังนะคะ
ประชาสัมพันธ์ครับว่า
อ่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับนะคะวันนี้ค่ะบอกเลยสนุกสนานมากเลยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาค่ะนะคะน้ำท่วมเออบ้านน้องดิวประสบปัญหาน้ำท่วมไหม
ครับ บ้านผม เฝ้าระแวงอย่างเดียวครับ
เฝ้าระแวงเหมือนพี่เลยค่ะ
ใช่ครับยังไม่ระวังด้วยครับระแวงไว้ก่อนระแวงไม่โดนครับไม่โดนครับผม
ไม่โดนใช่ไหม อ๋อนะคะแล้วน้องโตโน่นะคะ
ไม่ไม่ท่วมครับผม
ไม่ท่วมเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่าโชคดีเลยเนาะสงสารนะคะผู้ที่แบบว่าประสบปัญหา
อืม ครับ
แต่ว่า
น้ำท่วมเลย
ถึงถึงน้ำจะไม่ท่วมบ้านเราหรือว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ว่าถ้าท่วมประเทศเรามันก็เหมือนท่วมบ้านเรานั่นแหละครับผม
ค่ะ
น้ำท่วมแต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ
อ๋อ คารมสุดยอดเลยเออนะอ่ะแล้วถามกันหน่อยดีกว่าว่าใกล้ช่วงปีใหม่แบบนี้แล้วปีใหม่ไปเที่ยว
ปีใหม่เหรอครับ
ปีใหม่
ค่ะ
ผมไปที่เชียงใหม่ครับ
อ่าไปเชียงใหม่นะคะ
เออ
ครับ
มีใครไปเชียงใหม่บ้าง อ๋อ
เออ
ตามกันไปเลยอ่ะแล้ว
แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ไปนะผมไปเชียงใหม่ตัวไปแต่ใจอยู่นี่นะวงสว่าง
ค่ะ อ่ะ
ฝากดูแลด้วย
ลัก ลักลักษณะเหมือนคนไม่มีชีวิตตัวไปใจอยู่นี่ตั้งแต่ต้นเวทีตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตแล้วผมก็ฟังเพื่อนผมร้องเพลงเพลินๆช่วยด้วยครับประสบอุบัติเหตุเหรอ
ค่ะ
เราอยู่ดีร้องช่วยด้วย
วันนี้ผมจะไม่ตอบโต้ครับผม
อ่า
ไม่ตอบโต้นะคะ
ครับผมเอามาถึงผมบ้างสมมติสมมติว่าพี่ถามว่าปีใหม่ไปไหนนะครับผมก็ผมจะตอบว่าปีใหม่ผมจะไปสวดมนต์ข้ามปีครับ
อ่ะใช่ค่ะ ค่ะ เออไปอ่าไปสวดที่ไหนคะ
ก็เดี๋ยวคงหาวัดใกล้ๆบ้านครับ
มีคนไปด้วยหรือยังเอ่ย
จะไปไหมครับ
อ่าถ้าชวนเดี๋ยวจะไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่โตโน่ด้วยเดี๋ยวจะแยกร่างไป
พี่ครับเออ
ผมผมผมขอครึ่งบนแล้วกันครับพี่
เอาเอา
เนี่ยยิ่ง
อ่า
นะคะ
มืดยิ่งจะอนาจารแล้วเนี่ยดิวเนี่ยตลอดเลย เออ
ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งอนาจารชัดเจน
เออ
เป็นเพลงเป็นเพลงให้เออสุดยอดอ่ะ
ครับครับผมครับครับครับ
อ่ะนะคะอ่ะก็ปีใหม่นะคะใครที่บอกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยว่าระวังกันนิดนึงเนาะเพราะว่านะคะช่วงปีใหม่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะก็อย่าลืมนะคะเรามัดระวังแล้วก็อย่ากินเหล้าแล้วก็ขับรถประมาทละกันอ่ะแต่ว่ามาถามถึงผลงานกันบ้างดีกว่าว่าสำหรับน้องโตโน่ค่ะนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ครับ
ครับผมไม่บอกครับผม
เอ้าไม่บอก
คือว่าที่มาตรงนี้เนี่ย
คุณคุณให้ความร่วมมือกับเขาหน่อย
ไม่ใช่คือผลงานผม
ค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยอยากพูดถึงคือว่า
อ๋
ครับ
ผมมาเพราะว่าผมคิดถึง
อ
อ่า
อ๋อ
ครับ ผมอยากเจอคนที่นี่
ค่ะ
ครับผมแล้วผมก็ดีใจมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องนักเรียนเสื้อเขียวน้องๆเสื้อขาวทุกๆคนเลยที่ที่เขามากันวัน
ค่ะ
อ่า
นี้
อ๋อนะ
อ่า อืม
ขอบคุณมากๆผลงาน
ก็ฝากผลงานให้น้องเขาติดตามไงว่าน้องเขาจะ
เออ
ก็
ติดตามได้ที่ไหนบ้าง หรือว่าจะเป็นช่องทางการดาวน์โหลดอยากได้เพลงอยากโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้ครับ ได้ได้ได้ครับวิธีการดาวน์โหลดก็ดอกจัน หนึ่งสอง
ค่ะ
ครับ
สาม
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าห้า
อ่า
กดโทรออกนะครับจะมี
ค่ะ
มันจะเป็นเสียงเป็นเสียงคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อนเรากดเลขเก้าพอกดเลขเก้าโอเปอเรเตอร์มารับคุณอยากขอเพลงอะไรขอเลยคราวนี้จะเป็นเพลงผมก็ได้เพลงของคุณดิวเดอะสตาร์ก็ได้
เออ ค่ะ
ครับผมครับนี่นี่แหละครับผม
โอเคครับ
กะว่ากะว่านั่งรอเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ใช่ใช่
นะอ่ะแล้วสำหรับน้องเดวล่ะคะ
ครับผมก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการ Star Club ด้วยครับผมวันดีคืนดีก็จะมีโตโน่ไปออกรายการนะครับผม
อืมนะคะก็ไปเจอเจอกันได้นะคะ
ครับ
ครับ
ใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับนะคะติดตามกันอยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าเอ่อกับนะคะในส่วนของทั้งเพลงนะคะหรือว่าผลงานต่างๆ
ครับ
หรือว่าใครที่บอกว่าอาจจะยังไม่รู้ช่องทางการดาวน์โหลดนะคะอย่างที่น้องทั้งสองคนได้บอกไปแล้วด้วยนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะแล้วก็นะคะสุดท้ายค่ะนะคะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆทุกคนด้วย
ผมก่อนแล้วกัน
อ่ะจ้ะ
ขอฝากตัวฝากใจด้วยครับ
ค่ะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะอ่ะ
ก็ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกคนถึงบางคนจะไม่เคยเจอหน้าหรือว่าเราจะไม่รู้จักชื่อกันแต่ว่าผมรักพวกคุณนะครับเราเจอกันใหม่ครับผม
สุดยอดเลย้นะคะนี่ถึงว่านะคะแฟนติด
โอ โอ้
ทีเดียว
ครับ
อ่ะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมานะคะมินิคอนเสิร์ตค่ะที่นะคะวงสว่างทาวน์เอ่อทาวน์เซ็นเตอร์แห่งนี้นะคะเราก็จะมีนะคะทางนะคะทีมงานแล้วก็ทางผู้บริหารค่ะเขาจะขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเรียน
ได้ครับยินดีครับผม